เอ้ยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI แล้วก็อยู่กับ map Fisch อีกแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำ quest ในห้องลับกันนั่นเอง หรือว่าถ้ำลับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็ผมจะสอนทุกคนนะครับจนกว่าจะเปิดห้องเลเวทานได้เลยนะ ก็มาครับเรามาดูกันดีกว่าว่า ในการที่เราจะเปิดห้องเลเวทานได้เนี่ยเราต้องทำ quest อะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเปิดประตูผมเนี่ยลองไปดูก่อนได้นะทุกคน เพราะว่าผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเปิดประตูให้ครบทุกบานก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำภารกิจเปิดประตูเลเวทานทีหลัง มันจะค่อนข้างง่าย มาครับสำหรับ quest นี้นะครับทุกคนผมแนะนำว่าไม่ต้องรับครับ เพราะว่าไอ้ quest เนี่ยครับมันเป็น quest ที่เอาไว้ทำเบ็ดเนาะซึ่งเราจะต้องเปิดประตูเลเวทานก่อน มันถึงจะทำได้นะครับ ก็รับเลยก็ได้หรือยังไม่รับก็ได้ครับ โอเค ทีนี้ครับเรามาดูไอ้ quest 2ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะเขียน0/3เนาะไม่ตัวนี้ก็ตัวนู้นอะอ่ะก็ให้ทุกคนนะครับรับมา2 quest เลย มันจะมี quest หนึ่งนะครับที่เป็น quest ยาวๆเนี่ยก็คือให้เรานะครับหาปลาตามชื่อที่มันกำหนด ก็สามารถตกได้จากบ่อนี้เลยนะ อ่ะก็แค่นี้เลยครับสำหรับ quest นี้ แล้วก็จะมี quest หนึ่งครับก็คือมันจะเขียน0/3ถ้าเป็น quest ที่เขียน0/3นะครับก็คือมันให้เรานะครับไปหา mark ที่มันอยู่ตามเกาะ ซึ่งเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับ ให้ทุกคนนะครับออกมาด้านนอกของเกาะ ก็สำหรับด้านนอกของเกาะเนี่ยมันจะให้เรานะครับไปหา marking ก็นี่เลยครับทุกคนทางที่เราจะ ขึ้นไปถ้ำใช่ไหม นี่ครับสังเกตดูว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเขียน Anchor Quest อะครับมันจะมี mark อยู่1อัน ก็ให้ทุกคนนะครับกดไป ต่อไปครับเดินมาตรงนี้ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยถ้าทุกคนมองอ่ะก็จะเห็นแล้วนะครับถ้าเป็นตอนกลางวัน นี่เดินมาตรงนี้สังเกตจากต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ครับ อ่ะ แล้วก็กดไปครับทีนี้ก็ให้ทุกคนนะครับเดินขึ้นมาตรงนี้ คือมันจะให้หา3อันเนาะ อ่ะเดินขึ้นมาข้างบนครับ แล้วก็มาโผล่ตรง quest ตรงนี้ใช่ไหมให้ทุกคนนะครับกระโดดลงมาปุ๊บ แล้วก็นี่ครับอันนี้นะครับก็จะเป็น mark ที่3ก็ครบแล้วครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนนะครับตกปลาจนครบแล้วอ่ะแล้วก็ไปกด mark จนครบ3จุดแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนะครับกลับมาส่งภารกิจกับไอ้2ตัวนี้ได้เลยพอทุกคนส่งภารกิจเสร็จใช่ไหมครับมันจะมี item ชื่อว่า amulet ครับก็คือ1 quest จะได้1ชิ้นซึ่งมันต้องการ5ชิ้นเราจะต้องทำ quest นะครับทั้งหมด5 quest เพื่อเอามา craft item ชิ้นนี้เพื่อเอาไปเปิดประตูเลเวทานครับอ่ะตอนนี้นะครับเราก็ได้มาละ2ชิ้น ต่อไปครับให้ทุกคนเนี่ยไปชั้นที่2ได้เลยโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงชั้นที่2แล้วนะครับสำหรับ quest ห้องนี้เนี่ยให้ทำอะไรใช่ไหมครับหลังจากที่ทุกคนนะครับรับ quest กับไอตัวนี้มาแล้วเนี่ย เขาจะให้เรานะครับไปหาหนังสือที่ติดคำสาปตามชั้นหนังสือ ก็ง่ายๆเลยครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยมาไล่ตั้งแต่ชั้นแรกเลยครับแล้วก็ไล่ทีละเล่มเลยนะ หรือสังเกตง่ายๆครับนี่หนังสือมันจะมีควันออกมาแล้วก็มันจะเป็นเงาๆครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยให้ทุกคนนะครับเอาเมาส์ชี้ไล่ทีละเล่มเลยครับ อ่ะเนี่ยครับถ้ามันขึ้นเนี่ยมันจะเป็นรูปมือ แต่ถ้าอันไหนไม่ใช่นะครับมันก็จะเป็นรูปเมาส์ปกติ อ่ะชั้นนี้ก็มีครับ อ่ะมีไหม ชั้นนี้น่าจะไม่มีครับ แต่ชั้นนี้ครับเยอะ1เล่ม2เล่ม3เล่ม4เล่ม แต่ว่าชั้นนี้นะครับเยอะมากเนี่ยชั้นนี้ชั้นเดียวเนี่ยได้เกือบครบเลยครับแต่ไอ้เล่มบนๆเนี่ยเรากดไม่ค่อยได้ใช่ไหม อ่ะส่วนใหญ่จะพลาดกันนะครับให้ทุกคนเนี่ยปีนเสาหินครับ นี่เสาหินตรงนี้ แล้วก็ ค่อยไปกดนะเนี่ยครับ3เล่มเลยนะ บางคนเนี่ยชอบพลาดตรงนี้แหละ อ่ะลงมาหน่อยนึง คือชั้นนี้ชั้นเดียวเนี่ยเกือบครบเลย โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนหลังจากที่เรารวบรวมครบแล้วนะครับก็มาส่ง quest ได้เลย ทีนี้นะครับเราก็จะได้ไอเทมที่มีชื่อว่า Amulet เนี่ยมาเพิ่มอีก1ชิ้นนะครับเท่ากับมี3ชิ้นละ สำหรับชั้นที่2นะครับชั้นเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีแค่ quest เดียวครับก็ให้ทุกคนนะครับเดินทางมาชั้นที่3ได้เลย ชั้นที่3นะครับมันจะมีอีก2 quest เท่ากับว่าถ้าเราเสร็จ2 quest นี้นะครับเราก็จะได้ amulet เนี่ยครบ5ชิ้นแล้ว โอเค quest ห้องนี้ให้ทำอะไรครับมันจะมี2 quest ใช่ไหม quest หนึ่งนะครับมันจะให้เราเนี่ยเก็บโน้ตตามพื้นครับโน้ตที่มันเขียนตัว A ตัว O ตัว E ตัว I อะไรเงี้ยครับไล่เก็บให้หมดเลย แล้วก็ให้ไปทุกชั้นเลยนะทุกคนมันจะมีทั้งหมด4ชั้นใช่ไหมครับไล่ตั้งแต่ชั้น1จนถึงชั้นที่4เลย ไล่ทุกห้องเลยนะครับอ่ะก็เก็บให้ครบ10เล่ม แล้วก็อีก quest หนึ่งเนี่ยจะเป็น quest ตะเกียงครับ quest ตะเกียงเนี่ยให้ทุกคนนะครับพิมพ์ SY หลังจากที่รับ quest มาแล้วนะครับ อ่ะมันก็ได้ให้เทียนมา ให้เรานะครับเอาเทียนเนี่ยไปไล่จุดตะเกียงตะเกียงเนี่ยมันจะแอบอยู่ครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนพลาดเยอะมากๆนี่ครับทุกคนจุดนี้เลย แล้วก็ผมแนะนำว่าให้ถือเทียนไว้ตลอดนะเพราะว่าตอนที่ทุกคนยังไม่จุดนะครับมันยังไม่ได้เรืองแสงแบบนี้มันจะเป็นสีเดียวกับหินเลยครับ เนี่ยคือมันจะแอบอยู่อย่างเงี้ยแล้วสีเดียวกับกำแพงเลยอะ ถ้าทุกคนถือเทียนไว้อะจะเห็นง่ายขึ้นครับ อ่ะก็ไล่ให้ครบทุกชั้นนะ แต่ผมนะครับจะพาทุกคนอะไปดูจุดที่มันชอบแอบครับที่คนเนี่ยส่วนใหญ่จะพลาดเนาะสำหรับตะเกียงนะครับจุดที่มันแอบเนี่ยชั้นที่1เลยนะก็ มันจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคน อยู่ตรงทางเข้าเลยครับ นี่ตรงนี้นะ เนี่ยครับสังเกตจากไอ้ชุดเขียวแล้วก็กระโดดขึ้นมาข้างบนนี่ครับมันจะแอบอยู่หลังเสาผมเนี่ยเดินวนตรงนี้ประมาณ 4-5 รอบครับผมไม่เจอครับทุกคน ซึ่งมันแบบ คือมันหลบสายตามากๆอ่ะก็อย่าลืมมาจุดกันด้วยนะครับ สำหรับตะเกียงที่มันแอบอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือชั้นที่4ครับทุกคนชั้นที่4เนี่ยก็นี่เลยครับมันจะแอบอยู่ตรงนี้ อย่าลืมนะครับมาจุดกันด้วย หลังจากทุกคนนะครับเก็บสมุดโน้ตจนครบแล้วแล้วก็ จุดเทียนจนครบแล้วนะครับก็สามารถกลับไปส่ง quest ได้เลยทีนี้นะครับเราก็จะได้ไอเทมที่มีชื่อว่า amulet เนี่ยครบ5ชิ้นแล้ว ก็ให้ทุกคนนะครับกลับมาที่ชั้น4แล้วก็มากด craft กับ NPC ตัวนี้ได้เลยครับ ทุกคนก็จะได้นี่เลยครับไอเทมชิ้นนี้ นี่ครับ Dreamer Amulet แล้วก็หลังจากที่ทุกคนนะครับได้อันนี้มาแล้วเนี่ยก็เนี่ยครับสามารถเปิดประตูได้เลยนะแต่อย่าลืมถือไว้ด้วยครับ อ่ะเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาด้านในห้องนี้ได้แล้วนะทุกคน อ่ะแค่นี้เลยครับ แล้วก็ไอภารกิจที่ผมบอกว่ามันเป็นภารกิจเอาไว้ทำเบ็ดอะแต่สำหรับ quest ไอตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอยกเอาไปทำไว้ในคลิปเบ็ดแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยก็มีส่วนเอาไว้ทำเบ็ดอันนี้ด้วยเหมือนกันครับแต่เดี๋ยวผมจะแยกไว้คลิปหนึ่งแล้วกันเนาะไปรีวิวเบ็ดให้ดูแล้วก็ สอนทำเบ็ดอันนี้ครับก็รอดูได้เลยนะทุกคนหลังจากผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเบ็ดอันนี้ให้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยถ้าทุกคนชอบนะครับหรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย